เพื่อนสนิท 20 ปีที่สัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันจนแก่ แต่กลับแอบนอนกับแฟนฉัน 6 เดือน ตอนฉันท้อง 7 เดือน แป้งกับหวานสองเพื่อนที่นิสัยต่างกันสุดขั้วแต่รักกันจนสาบานว่าจะไม่ทิ้งกัน แป้งเรียบร้อย อ่อนหวาน ชอบอ่านหนังสือ หวานสดใส ชอบปาร์ตี้ ขี้เล่นขี้หัวเราะ 20 ปีที่ผ่านมา ผ่านทุกอย่างด้วยกัน ตั้งแต่เรียนมัธยมจนทำงานจนมีครอบครัว เราจะอยู่ด้วยกันจนแก่นะ หวานเคยพูด ไม่มีอะไรมาแยกเราได้ แต่คนที่แยกพวกเธอกลับเป็นผู้ชายคนเดียว 3 ปีก่อน แป้งแนะนำไนท์ให้หวานรู้จัก หวาน นี่ไนท์แฟนฉัน แป้งยิ้มหวาน ไนท์นี่หวานเพื่อนสนิทฉัน ไนท์เป็นผู้ชายดี หน้าตาดี ทำงานบริษัทใหญ่ เงินเดือนดี ดูแลแป้งดีมาก ซื้อของขวัญให้บ่อย พาไปเที่ยว หวานดีใจให้เพื่อน แป้ง เธอโชคดีจริง ๆ ได้ผู้ชายดีแบบนี้ แต่สิ่งที่แป้งไม่รู้คือ หวานแอบชอบไนท์ตั้งแต่เจอครั้งแรก แต่หวานเก็บความรู้สึกไว้เพราะรักเพื่อนมากกว่า ทุกครั้งที่เจอไนท์หวานพยายามไม่มอง ไม่คุยนาน เพื่อนสำคัญกว่าผู้ชาย หวานบอกตัวเอง ปีที่แล้ว แป้งท้องได้ 3 เดือน หวานฉันท้องแล้ว แป้งโทรบอกทันที จริงหรอ ดีใจด้วย หวานตอบ แต่ใจลึกๆ หวานรู้สึกอิจฉา เธออายุ 32 แล้วยังไม่มีแฟน จนกระทั่งคืนนั้น งานเลี้ยงบริษัทไนท์แป้งแพ้ท้องนอนพักที่บ้าน ไนท์ขอให้หวานไปงานด้วย เป็นตัวแทนแป้ง คืนนั้นไนท์เมา หวานผมชอบคุณมาตั้งนานแล้ว ไนท์พูดตอนเมา หวานพยายามหลบเลี่ยง แต่ไนท์ยังคงติดตาม ส่งข้อความทุกวันโทรหาตอนแป้งไม่อยู่ ไนท์อย่าทำแบบนี้ แป้งเป็นเพื่อนฉัน แต่ผมรักคุณไม่ใช่แป้ง 3 เดือนผ่านไป หวานอ่อนแอ เธอเหงา เธอต้องการความรัก คืนหนึ่ง แป้งไปนอนโรงพยาบาล ท้องแข็ง ไนท์ไปหาหวานที่คอนโด และสิ่งที่ไม่ควรเกิดก็เกิดขึ้น หวานร้องไห้หลังจากนั้น ฉันทำอะไรลงไป แป้งเป็นเพื่อนฉัน แต่มันสายไปแล้ว พวกเขาทำต่ออีก 6 เดือน แป้งคลอดลูกแล้ว 2 เดือน วันนั้นเธอกลับบ้านเร็ว ลูกไม่สบาย ร้องไห้ทั้งคืน แต่บ้านว่างเปล่า ไนท์ไม่อยู่ แป้งโทรหาไม่รับ ส่งข้อความไม่ตอบ แป้งรู้สึกไม่ดี เปิดไฟล์ My iPhone location อยู่ที่คอนโดหวาน แป้งอุ้มลูกขึ้นรถ ขับไปทันที ใช้คีย์การ์ดที่หวานเคยให้ เปิดประตูเข้าไป เห็นไนท์กับหวานนอนกอดกันบนเตียง หวาน ทำไม ทำไมต้องเป็นเธอ หวานตื่นขึ้นมา ตัวสั่น ห่มผ้าปิดตัว แป้ง ฉันอธิบาย อธิบายอะไร 20 ปี เราเป็นเพื่อนกันมา 20 ปี เธอสาบานว่าจะอยู่ด้วยกันจนแก่ แป้ง ฉันไม่ได้ตั้งใจ หวานร้องไห้ 6 เดือน พวกเธอแอบกัน 6 เดือน ไนท์พยายามอธิบาย แป้ง ผมรักหวาน ผม ออกไป ออกไปจากชีวิตฉันทั้งคู่ 1 ปีผ่านไป แป้งหย่ากับไนท์ได้ค่าเลี้ยงดูลูกเดือนละ 50,000 เปิดร้านเบเกอรี่เล็กๆ ที่ฝันมานาน ขายดีมาก ลูกโตขึ้น สุขภาพแข็งแรง แป้งมีความสุขในที่สุด แต่หวานกับไนท์แต่งงานกันแล้ว 6 เดือน ไนท์มีคนใหม่ เป็นเด็กที่ทำงานอายุ 23 สาวสวย คุณก็ทำกับแป้งแบบนี้ หวานร้องใส่ไนท์ ผมก็ทำกับคุณได้เหมือนกัน ไนท์ตอบเย็นชา หวานท้องแล้ว แต่ไนท์ไม่สนใจ ทิ้งให้อยู่คนเดียวไปอยู่กับคนใหม่ หวานนั่งร้องไห้คนเดียวในบ้านเช่า เพื่อนเก่าทุกคนตัดขาด รู้เรื่องที่เธอหักหลังแป้ง วันหนึ่ง หวานส่งข้อความหาแป้ง แป้ง ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว ฉันเสียทุกอย่าง เพื่อน สามี ความสุข แป้งอ่านแล้วแต่ไม่ตอบ เธอให้อภัย แต่ไม่อาจกลับไปเป็นเหมือนเดิม มิตรภาพ 20 ปี พังทลายเพราะผู้ชายคนเดียว บทเรียนราคาแพงที่หวานต้องจ่าย คือการสูญเสียเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตตลอดกาล จำไว้เสมอ คนที่หักหลังเพื่อนครั้งหนึ่ง จะถูกหักหลังอีกครั้ง คนที่แย่งของคนอื่นจะถูกแย่งกลับเสมอ มิตรภาพแท้หายาก อย่าแลกกับความรักชั่วครู่ ผู้ชายมีเยอะ แต่เพื่อนแท้มีคนเดียว ส่งต่อเรื่องนี้เตือนใจทุกคน อย่าให้ความรักทำลายมิตรภาพ เพราะเมื่อเสียไปแล้วจะไม่มีวันได้กลับคืนมาอีก